โอ้บ่าวเกดเฮ็ดหยังน้อเนาะ อ๊าด อุปกรณ์เสริม ใส่บ่ทัน
ไปหน้า
โอ้บ่าวเกด คนทำตรง แก่เสือบ่
ใส่หม้อครับพี่น้องใส่หม้อ
แก่เสือบ่อยากอายเลยเนาะ
หนาวครับหนาว
หนาวตัวใส่เสือมันจังอุ่นบ่าวเกด ใส่มองมันจะใส่นี่ ไอ้ยะ บ่าวเกดครับผม หลังจากบ่าวเกดใส่มองมองขนาดเท่าไหร่ก็บ่าวเกด มองขนาดเท่าไหร่
หม้อสาม
สามห้า โอ้คักเลย ปุ๊ก อู้บ่าวเกด แม่งงูป่ะนั่น เห็นไหม ดำๆเลย โอ้งาไหมอันนะ มองสามหานี่พอดีเลยครับพี่น้อง ใส่หลอบฟังเด้อหวยนี่ปลามันมันขึ้นมัน เห็นเขามาใส่เบ็ดมีแต่ปลาตัวบักใหญ่ไหม ปลากระแยงนี่แหละครับพี่น้องหวยที่เขาตกเบ็ดกัน เพราะว่าปลาเสื่อมปลากระแยง พวกโมนี้มันสิขึ้น ครับผม เอาผูกไว้ในงาใหม่นั่นเลยปลาเกตพูน ไปฟังผุนเลยก็ได้เพราะว่าเห็นเขาตกฟังผุนหลายนี่ผูกงาใหม่นี่อ้อมคางไปเลย เดี๋ยวไปถามบ่าวเกตทุกคนครับ บ่าวเกตมีวิชาตัวเบาครับผม วิชาตัวเบานี่ลอยน้ำได้ครับ เพราะว่า พุ่งใหญ่ครับพี่น้อง แม่นว่าบ่าวเกต อย่ายกให้เขาเห็นหลายเด้อ มองไหม เดี๋ยวเขาสิมันใส่เอ้ยกูใส่เบ็ดปลาบ่ถือนี่เบ็ดเขานี่เห็นเนาะ เอามาจากพื้นบ่าวเกต
พื้นเดียว
พื้นเดียว โอ
อีกพื้นหนึ่งมัน้
ยคือดูถูกปลาหวยนี่แท้
พื้นหนึ่งมันงามโห
โอ้ยเดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นรอลุ้นกับบ่าวเกตครับผม บ่าวเกตคนเดิมคนเก่าครับผมบ่ไปใส่หรอก <laughs> โอ้พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกรต่อจีครับผม คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องฝากติดตามผลงานกันมืออื่นมารอลุ้นกับบ่าวเกตกันนะครับเนาะ ว่าจะเป็นยังไงครับผมอ่า โอ้บ่าวเกต มาแต่ยามใดนี่
บอกคุยแบบหนึ่งหนึ่ง
ฮะ นิ่งอยู่นะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่าบ่าวเกตว่านิ่งครับผมเอ้าเห็นบ่าวเกตว่า เบ็ดถือปลาบอกบ่าวเกต ฮะ
เออมันขึ้น
ขนาดขนาดนี้นะ โอ้ของสรุ่นตัวนี้ มันถือไอ้ฝน อู้หลุดปาก
แม่นบ่
หลุดปากหลุดปาก
รถเป็นต้มน้ำเดี๋ยวจะ
เบิ่งบ่าวเกตเบิ่ง บ่าวเกดว่า โอ้บ่ทันกู้ดอกเดี๋ยวเมียสิบ่เชื่อว่าซั่น
อ่าเมื่อคืนนอนเนี่ย
ไผ
เมื่อคืน
มั่งเศร้า
ประมาณมึง
ขี่มาเลยฝนตกสุดทางเลยอู้ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย บ่าวเกดเปียกบ่ นี่ครับผมได้แนวบังกล่องครับ ฮะ
ใช่ใช่ก็ถึงห้อง
เออบรรยากาศฝนตกเข้าทายดีครับ
ปลาที่มันวะ
ให้ถือว่า
บ่
มองไอ้
นี่ มิดจัด
ยายบัวบ่
อืม มองมันห่างโพด
อืมได้จีห่าง
มันต้องมีปลาอย่างนี้ มันเป็นเบ็ดถือปลา
ให้กันไหน
นั่นแหละปลาหนา
ไอ้ยะ แม่นละสติ อืมบ่ตื่น
สีฟ้าชมพูไปเลย
ใช้บูปลาไหลบ่
เออ มองตัวนี้ ถือแต่ปลาดุกเนาะ ปลาดุกกับมีตัวนี้ไง ไฟนี่แห้งบ่
นี่ขั้นนี้แม่นถือปลาแล้วบ่บ่เกต ปลาห่วยนี่แต่บ่เต็มอีหลีบ่แล่นเด้ ปลาห่วยนี่ สุดแค่นี้บ่
ปูน
ไอ้ทารุณครับผมพี่น้องฝนตก บ่เกตนี่ มาทานอีหลีว่ะ เออหาอยู่หากินครับผมกับมีหมานแหน่บ่หมานแหน่เนาะใส่เบ็ดใส่เบ็ดกบได้บ่
บ่ได้เลย
ไปยามยัง
ไอ้ บ่มีกบ
เอาอู้อันนี้เบ็ดผู้ใดก็ยาวแท้ <laughs> นี่ไหม <laughs> ไอ้ยะ
เบ็ดอะไร
<laughs> บอกกูดเบ็ดรานี่ ตุ้ยรานี่ ทมๆนี่ โอ้เบ็ดตกปลาปลารถตัวนี้
เบ็ดหน่อยนะ
ไปหน่อย โอ้ยมันขึ้นสนิมแล้ว เดี๋ยวทารุณเบาเกตครับผมอย่ามัดดีเด้อ เอาให้จัก ว่าหนึ่งนี่
อิหยัง
มอง
อิหยังหายใจว่าหนึ่ง
นะบองกุด ไตรคือภาษาในกันน่ะ ฮู้ไตรเน่งหนู ได้แต่หำ <coughs> เออมีแต่ปลาตัวกันครับผมบ่ได้เลยทั้งใส่เบ็ดทั้งกูมองแล้วครับเด้อนี่แหละครับผมหากินอีสานบ้านเฮาครับผมเออหมูหรือจ่าเดี๋ยวก็ทาเบิ้งครับผมทาเบิ้งทาเบิ้งตะบอกเกตจิไรบ่คือบ่
ยาวปักเก็บนี่ก็
ไห้ไปเข่งคันถือว่าเข่งนี่ต้นใหญ่แห้งเลยมองขนาดเนี้ย
จะมาเก๋เก๋ว่ะ
อ่าเดี๋ยวไปตาลุ่นครับเฮ็ดได้ปะโอ้สงสัยบ่าวเกตมันขาดปากครับผม สงสัยขาดปากนะมองมองใหญ่โผดปะวะแต่ว่าหวยนี้บ่บ่ใหญ่ปานพันแลนหวยนี้
ยังไงผม มีปลาไงครับบอลปลาไง
หาอยู่หากินมานครับพี่น้องบ่าวเกตครับสุดยอดใส่หวยใหญ่อยู่ใส่บ่าวเกต
แล้วของเรา
เอาครับพี่น้องฝนตกแห้งครับผมอ่ากล่องมันรีเทิร์นรีเพย์กลับเองครับผมอ่าบ่าวเกตก็หาอยู่หากินมานคือเขาครับพี่น้องสุดยอดมาตรฐานครับผมโอเคโอเคครับพี่น้องเนาะมาตรฐานบ่าวเกตกับจังน้อยก็ไปส่งลูกส่งเต่าไปโรงเรียนแล้วครับผมเหลือแต่บ่าวน้องนะครับผมเซเพอยู่ตรงไหนตรงไหนครับเอาเอาแม่เขาไปส่งครับผมมีรถรับส่งอยู่พุ่นอ่าอ่าครับพี่น้องคอยทาเบิ้งบ่าวเกตสิไปสายทางไหนครับคอยเบิ้งครับ